ชิมฝรั่งแช่บ๊วยเซเว่นครั้งแรกนะ หายากมากๆเลย ไปได้ที่สาขาสนามบินนะ ดีใจมากๆเลย เป็นเขาเขียนว่าผงบ๊วยสูตรใหม่อร่อยลงตัวเนี่ยนี่นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เห็นในนิวในแอปเซเว่นนะคะ แล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้ลอง วันนี้ได้แล้วอ่ะ เราจะมาชิม นี่ น้ำลายสอ คือน้ำลายเอื้อก เป็นแบบนี้ แล้วก็มีผงบ๊วยให้แบบนี้แล้วยังไม่กินผงบ๊วยก่อน อร่อยกรอบหวาน ดีมาก อร่อยมาก เดี๋ยวชิมกับผงบ๊วยนะคะ แกะ จิ้มจิ้ม อร่อยดีมาก ผงบ๊วยก็ทำดีมากนะคะ หอมบ๊วยมากๆ เค็มเปรี้ยวหวานอร่อยกลมกล่อมลงตัว ดีมากๆฝรั่งแช่บ๊วยเซเว่นนะ ใครที่ตามหาอยู่ ต้องลองนะ เขาทำดีทำถึงเลย อร่อยมากค่ะ ฝรั่งแช่บ๊วยเซเว่นดีมากค่ะ